เขาบอก
ย้ายชั้นครับวันนี้
วันนี้เราย้ายชั้นย้ายห้องอีกแล้วหนึ่ง
eighteen fourteen
นี่ ฮัลโหล นี่เป็นมุมทีวีแน่เลย
ทีวีแม่งแจ่มว่ะ
Blackboard ไง blackboard
แบบว่า
ไม่ไฟว่าไฟว่าห้องอย่างนี้มันโอเคกว่าห้องเมื่อวานนะ
ทรงมันเหมือนนะ
นี่ เป็นห้องน้ำทะเลเท่าไหร่ sea view แต่ก็ไม่น่าอยู่ จึ๊บ
เปิดไงวะ โอ้ wardrobe
เห็นเมืองครึ่งนึงเห็นทะเลครึ่งนึงโอเค
iron
ใช่ก็เห็นเมืองครึ่งนึงเลย
slipper
เดี๋ยว จะเป็นห้อง
It's gonna be safe เชี่ยเลยอ๋อ ที่รีดผ้า
อันนี้เป็นห้องส้วม
safe นี่เอ่อ toilets
ชอบมันชอบตรงอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
เล็กกว่าห้องเมื่อวานหน่อยนึงครับ a little bit smaller than เอ่อ
อยากไปสะพานปลา
เอ่อ โอ้แต่ก็มีทุกอย่างเหมือนกันน่ะเผลอๆมุมนี้สวยกว่าอีก
นั่งตรง มอไซค์
ห้องนี้ถูกกว่าห้องเมื่อวานประมาณพันหนึ่งครับ uh, cheaper than the uh, the room for the yesterday about thirty dollar or it's about one thousand baht.
แต่มันก็ได้อะ
โอ้ bathtub ในห้องน้ำที่ Malaysia ครับโอ้เป็นเอ่อ flushing how can I say it's different from Thailand you know I don't know how to how to use it ครับมันแปลกกับบ้านเฮาบ้านเฮาจะเป็นสายกดเนาะอันนี้มันจะเป็น อันนี้ออกมาอย่างนี้เลย